ครับฟ้าหลังฝนคนบ้านดุงรถติดคือเก่า รถติดคือเก่าครับรถติดคือเก่า เบิ่งเด้อนี่เด้อ เมื่อกี้นี่ด่านอยู่อำเภอพ้น บัดนี้มาเป็นด่านอยู่บ้านไผ่ ข้าเจ้าว่าประสานกันเลยนะครับ ห้ามตั้งด่านซ้อนกันว่าสั่นว่าถ้าตั้งต้อง ประสานกันเบิ่งนะครับนี่ครับ เอาอีกแล้วครับ อันนี้สภ.บ้านไผ่บาทนี่ ร้อยตำรวจเอกธนาวุฒิทัพสมบัตินะครับ เบิ้งนะครับเบิ้ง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 รถติดเง่าเลยครับ โอ้ประเทศไทยเจริญครับเด้อบาทนี้เด้อ เดี๋ยวย่างไปเบิ้งรถกันรถติดครับกัน ประมาณโลนึง รถติดประมาณโลนึง อยู่มองที่จุดตรวจสถานีอำเภอภูธรบ้านไผ่ว่าสันว่า ตั้งอยู่นี่เลย ตั้งอยู่นี่เลยตั้งอยู่นี่เลยเบิ้งครับ อันนี้ก็ตั้งผิดเด้อนี่เด้อจุดตรวจเด้อ ต้องเข้าก่อน150 เมตรก่อนเข้าด่านเด้อ ครับ นี่ครับสถานีตำรวจภูธรบ้านไผ่ว่าสันว่า เห็นมั้นี่ โอ้ยอ่อนซ่อนศาสตร์ อ่อนซ่อนศาสตร์อ่อนซ่อนศาสตร์ ย่างขามถนนใส่ระบบย่างขามถนนเอา <coughs> ย่างขามถนนเห็นไหมครับเนี่ยครับ ที่เอาย่างดักเอาเลยน่ะเนาะ เบื้องการปฏิบัติ งานของเจ้าหน้าที่รัฐเบื้อง เดี๋ยวสิได้คุยกับผู้กองนะครับร้อยเว้น หรือว่าผู้ควบคุมด่านอยู่หม่องนี้ ขอใบขับขี่ขึ้นนะเจ้านาย
อะไรครับ
ครับผมครับ
มาไหนครับ
ใบขับขี่ใบขับขี่ผม
เป็นหยังครับคุณผิดหยังครับ
เขาเรียกตรวจ
ครับ
ขอดูใบขับขี่
ครับ
ผมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐเป็นอย่างดีโดยการให้ตรวจ
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
เข้าใจตามนี้ ครับ
แล้วคุณผิดอะไรไหม
ฮะ
คุณผิดอะไรไหม
ไม่ผิดครับไม่ผิด
ไม่ผิดคุณก็เอาคืนมันก็ไม่เป็นไรเขาไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ผิด ครับ ครับ อันนี้ครับผู้กอง ประพ้นมาครับนี่ประพ้นเชิดนอก
ประพลประพล ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าขอจากเลี่ยนถามผู้กองนิดนึงใจเย็นๆผู้ใดบังคับบัญชา ผมถามว่า
มีอะไร
ไม่มีอะไรท่าน แต่ว่าผมสงสัยข้อสงสัยของประชาชนนี่ว่า
อืม
เมื่อกี้นี่มีด่านอยู่อำเภอพ้น แต่มานี่มันมีคือมีด่านซ้อนได้
อืม
ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าตั้งด่านซ้อนบ่ได้ต้องประสานกันบ่แม่นบ่ครับ
ประสานประสาน
หรือนายสั่งมา
ประสาน
ฮะ
อันนี้ของผมเป็นด่านความมั่นคงถูกต้องเด้อ
ด่านความมั่นคงบ่ครับ
แล้วถนนเส้นนี้เป็นถนนปลอดภัยเป็นถนน ปลอดภัยเพื่อสร้างเป็นฝายร10
ครับ
ของจังหวัดขอนแก่นมีเส้นเดียวนะ ระยะทาง5 กิโลเมตร จากสี่แยกมิตรภาพถึงเขตติดต่อโนนศิลาเด้อ
อันนี้เป็นด้านความมั่นคงบ่ฮั่น
แมนครับ
มา
ด่านความมั่นคงและกวดขันวินัยจราจรด้วยเพราะว่าถนนเส้นนี้ ทำเป็นถนนปลอดภัย ถนนปลอดภัย
ครับ นี่ครับผู้กองประพล
จังหวัดขอนแก่นเด้อ แมนครับ
เชิดนอกครับ
แมนครับ
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแต่เมื่อกี้นี่คุยกับผู้กองหลายท่านแล้วละมาเมื่อกี้นี่แต่ว่าที่สงสัยนี่บ่มีหยังนะครับผมเข้าใจกระบวนการยุติธรรมของเจ้าหน้าที่รัฐเป็นอย่างดี
ครับครับไม่ปัญหาอย่าง ครับ
แต่ว่ามากไปก็นั่นคือนี่คือความจริงบ่มีในที่รับที่แจ้งเนาะเพิ่นบอกว่าด้านนี่ตั้งซ้อนกันบ่ได้
อ๋ออันนั้นบ่รู้
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ครับท่านเป็นส่วนหนึ่งของสตช.ชี้แจงจังน้อยได้บ่
แต่ของผมเนี่ย ไปถามผู้บังคับบัญชาผมเด้อแต่ว่าของจังหวัดขอนแก่นคือใช้ถนนเส้นนี้เป็นถนน safety road
ครับ
คือถนนแห่งความปลอดภัย
safety road แม่นบ่ครับโอเค
จะติดกล้องทั้งหมด เนี่ยติดกล้องความเร็ว ตรวจสอบรถ ติดกล้องอย่างต่างๆโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาเราไปดูที่
ถาม ครับ ครับ
ว่ามันเฮ็ดเล่นได้เนี่ยทำจริง
บ่ได้เรียนนะครับบ่ได้เรียน
ทำจริง
ผมก็บ่ทันได้ขออนุญาตเบิ่งใบการจัดตั้งจากผู้กำกับการเนาะเพราะว่ามันขอจากกรมทางหลวงมากไปก็นั่นรถติดเด้อท่านเด้อ
ถ้าอยากรู้จะ ได้ อ๋อ
เว้าต่อหน้าวิดีโอตอนนี้คือรถติดเนาะนี่เนาะ รถติดยาวเลยครับ มากไปก็นั่นกระทรวงคมนาคมนี่ใช้เงินปีหนึ่งประมาณ 50,000 ล้าน ในการแก้ไขรถติดนะครับ กระทรวงคมนาคมเขามาเบิ่งน้ำเด้อแล้วก็สตช.ข้าวของสตช.เขามาเบิ่งน้ำนะครับ ครับ
ให้ดู เป็นถนนปลอดภัยเด้อ
ครับ โอ้ยอันนี้บ่เบิ่งหรอกท่านอยู่เบิ่งอันนึกว่าสิให้เบิ่ง
อันนี้โดยท่าน นายอำเภอที่ทำ
บ่แม่นหนังสือเด้นี่บ่แม่นหนังสือขออนุญาตเด้อ
ไม่ว่าหนังสือ แต่หนังสือมีถ้าหนังสืออยากดูที่นายอำเภอได้นะฮะ
บ่แม่นเด้อครับเด้อ ครับนี่ครับ
เราจะจัดเป็นถนนปลอดภัยเด้อ จะติดกล้องวงจรปิดทั้งหมดเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและลดอุบัติเหตุ
อันนี้คือแผน เจ้ากล้องตัวนั้นเพิ่งออกโทรทัศน์ไปเมื่อคืนว่าราคามันบ่ได้สเปคครับผมรู้แล้ว
อ้าว <laughs> บ่เกี่ยว
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวเป็นงบไม่ใช่
อันนี้ผมนอกรอบผมพูดนอกรอบ
เป็นงบที่ประชาชนช่วยกันเนี่ย
ครับ
บ่แม่นมา
เพราะเป็นงบของเงินนั่นบ่ครับ
ไม่ใช่งบของหลวงเลย
โอเคโอเค
อำเภอบ้านไผ่ช่วยกันระดมทุน
ครับ
120,000 บาทเนี่ย
อ๋อสรุปแล้วโครงการนี้เป็นการคิดดีทำดีสังคมได้ดี
โอเคเนาะ
สรุปให้ได้ยังไงวัตถุประสงค์คือป้องกัน
120,000 บาทไม่ใช้งบของทางราชการเลยเนี่ย
ครับครับ โอ้เก่งครับเก่งครับชุมชนเข้มแข็งครับแบบ
จะใช้จุดตรงนี้แล้วก็ที่แยกมิตรภาพแล้วก็ที่แยกไว้พัดทางหลวง
ครับ ครับ ครับ
เนาะ เป็นถนนปลอดภัยของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยว่ามันของอำเภอบ้านไผ่เด้เนี่ย
ครับ ครับ ครับครับ
นั่งเพื่อเป็นพระราชกุศลให้กับรัชกาลที่10นะ
ครับ ครับ ครับครับเพราะฉะนั้นคิดดีทำดีสังคมก็ดีเนาะ
แมน
อันนี้ก็เลย
เพิ่งทำเสร็จ
ครับ
ของผมจะมีติดกล้องทั้งหมด
ครับ
ตรงนี้8ตัว
ครับอันนี้ฟ้าหลังฝนคนบ้านดุงรายงานนะครับออกจาก
มีอย่างถามอีกวะ
จุดตรวจสถานีตำรวจภูธรบางไผ่ อันนี้คือสรุปแล้วนี่รถติดท่านจะแก้ไขได้ยังไงรถติดเฮ็ดให้รถติด
อ๋อ บ่ยากบ่ยากถ้างั้นผมแค่นี้นะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ
ครับบ่มีครับบ่มี
โอเคนะ
เพราะว่าจังไหนเขาก็
แล้วแต่สะดวกแต่อย่าไปกีดขวางเขาแค่นั้นแหละ
ครับครับ ครับครับครับ
กีดขวางเขา
สรุปแล้วถ่ายวิดีโอได้เนาะท่านเนาะครับครับ
ได้แต่อยู่ในขอบเขตจำกัดเด้อเจ้าจะไปรบกวนเขาเพราะมีความผิดนะ
ครับ มากไปก็นั่นผม ครับ
ถ้าจริงๆแล้วเขาขออนุญาตถ้าผู้อนุญาตก็คือหัวหน้าด่าน
ครับแจ้งต้องขออนุญาตจากท่านแหละ
เนาะ หัวหน้าด่านจริงๆแล้วคือท่านผู้กำกับเด้
แต่ว่าผมก็เลย ครับ
ผู้กำกับเพราะว่าเป็นด่านความมั่นคงผู้อนุ
ได้เฮ็ดใบขออนุญาตในการตั้งด่านบ่
มีครับต้องผู้การแค่นั้นเซ็นถ้าอยากดูตัวจริงไปดูที่โรงพักนะ
นะ อ๋อโอเคแสดงว่าเฮ็ดสิบอกเฮาไปเบิ่งอันเฮ็ดหนังสือชี้แจง
ว่าไม่เป็น ด่านความมั่นคงแมนถ้าอยากดูไปดูได้ผู้กำกับเป็นผู้
ครับ ครับ เราอันนี้ที่ผมเรียนอยู่ตอนนี้ผมกำลังใส่สิทธิ์ ภาคประชาชนโดยการตรวจสอบขั้นเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่รัฐ
โอเค
นะครับตามหมวด 6 มาตรา
ทุกอย่างถูกต้องหมดถูกต้องหมดถูกต้องหมด
78เนาะ ผม
ด่านอำเภอบ้านไผ่ถือว่าเป็นด่านที่ดีที่สุดถูกต้องที่สุดใน
ครับ
หรือว่าในจังหวัดขอนแก่นหรือภาค 4 ก็ได้เนาะ
เอาท่านยืนอยู่ตรงนั้นเราประชาสัมพันธ์เอาเพราะว่าจังใดก็สรุปได้ว่าคิดดีทำดีสังคมดีแล้วให้ท่านผู้กองประพลเชิด นอก
เชิดนอกเชิดนอก
ครับประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการใช้จราจรทางบกให้ประชาชนรับทราบหน่อยหนึ่ง
ฝากเรียนพี่น้องอย่างนี้นะครับ ด่านจุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดด่านความมั่นคงและ ป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งถนนเส้นนี้นะครับ5 กิโลเมตรกับอีก 5.120 กิโลเมตรนะครับเป็นถนนแห่งความปลอดภัย ซึ่งจังหวัดขอนแก่นโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับดร.สมศักดิ์จังตระกูลนะครับ มีโครงการที่จะทำให้ถนนเส้นนี้เป็นถนนตัวอย่างเพื่อลดและป้องกันอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดขอนแก่นระยะทางก็คือ5 กิโลเมตรเศษนะครับจากสี่แยกบ้านไผ่ถึงเขตติดต่อโนนศิลา ซึ่งขณะนี้โครงการได้อนุมัติเรียบร้อยนะครับเพราะนั้น จุดตรงนี้หนึ่งก็คือเพื่อเป็นการชะลอ หรือนะครับ ลดอุบัติเหตุหรือรถที่มีความเร็วสูงเนี่ยต้องระมัดระวังหนึ่งต่อไปครับจุดตรงนี้ ก็จะมี การ ตรวจจับความเร็วด้วยนะครับแล้วก็จะมีการตั้งด่าน เพื่อชะลอรถ ให้รถชะลอความเร็วลงนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างของจังหวัดขอนแก่นซึ่งมีงบประมาณในการนะครับในการดำเนินการเนี่ยงบ จากพี่น้องประชาชนนะครับ ช่วยกันนะครับ ก็จะมีงบประมาณ 120,000 บาทในการติดตั้งนะครับติดตั้งหนึ่งก็คือกล้อง CCTV
ลองดู
2นะครับก็จะมีการติดตั้งป้ายนะครับช่วงนี้ กำลังรออนุมัติจากแขวงทางหลวงนะครับ ป้ายชะลอความเร็วบอกความเร็วต่างๆนะครับเกี่ยวกับการจราจรนะครับซึ่งบางส่วนตำรวจได้ดำเนินการ บ้างแล้วนะครับบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นป้ายบอก จุด ชะลอความเร็วนะครับ ป้ายเตือนต่างๆ คือ เราไม่ใช่ทำเฉพาะตำรวจนะครับ ทำในภาคีเครือข่ายลดอุบัติเหตุทางถนนของอำเภอบ้านไผ่ไม่ว่าจะเป็น1ฝ่ายปกครอง2โรงพยาบาลบ้านไผ่
ทุกภาคส่วน
3ทุกภาคส่วน3แขวงทางหลวงบ้านไผ่ก็ร่วมกันนะครับเพื่อจะให้ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนที่ปลอดภัยเป็นตัวอย่างของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจยังไงนะครับก็สอบถามที่สถานีตำรวจภูธรบ้านไผ่นะครับหรือถ้าท่านไม่สะดวกท่านพบผู้กำกับบ้านไผ่นะครับหรือจะเข้าพบ ท่านนายอำเภอบ้านไผ่ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการถนนปลอดภัยเส้นนี้ได้นะครับ
นี่แหละคือ
ฝากเรียนพี่น้องด้วยครับ
ultimate goal หรือว่าสิ่งที่ประชาชนเฝ้ารอว่าประชาชนอยากเห็นบุคลากรของเจ้าหน้าที่รัฐหรือเรียกว่า
ครับ
ตำรวจเนี่ยให้ความร่วมมือและให้ประโยชน์และให้ความรู้แก่ประชาชนมากไปกว่านั้นนะครับผมสรุปว่าตรงนี้ก็คือ เป็นสถานที่ต้นแบบของจังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
มากไปกว่านั้นก็คือสรุปแล้วก็คือคิดดีทำดีสังคมดีและขอขอบคุณท่านผู้กองประพลเชิดนอกนะครับผมขอจบรายงานแค่นี้ขอบคุณครับ
โอเคครับ ครับครับครับ